ค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้นะคะก็หลังจากที่เราให้ยาคูไปแล้วนะคะ กับกะหล่ำปลีนะคะ ปรากฏว่า ตอนแรกๆมันก็เหมือนคล้ายๆกับว่ามันจะใช้ได้ผลนะคะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของต้นทุนในการซื้อยาคูนะคะ มาใส่กะหล่ำปลีนะคะ แล้วทำให้หนอนท้องอืดแล้วก็ตุยไปในที่สุดนะคะ ก็เป็นอันว่ามันต้องทำบ่อยๆนะคะ พอทำบ่อยๆปุ๊บเนี่ย มันก็ไม่คุ้มกับ รายรับรายจ่ายเราแน่นอนค่ะ เพราะว่าการทำการเกษตรนะคะ การทำการเกษตรนะคะ มันจะต้อง ลงทุนนะคะ ก็ต้องใช้ระยะเวลานะคะ แล้วก็ดูแลรักษานะคะ ดังนั้นนะคะ เราลงทุนในการซื้อยาคูมาทดลองแล้วนะคะ ก็เหมือนคล้ายๆกับว่าล็อตแรกนะคะ ที่หนอนเจอยาคูนะคะ ก็ท้องอืดแล้วก็ นิ่งไปนะคะ พอครั้งนี้ก็คือ 3-4 วันผ่านมานะคะ ก็คือช่วง ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ เราไม่ได้ดูสวนนะคะ วันศุกร์เราก็รดแค่น้ำ เราไม่ได้ดู รายละเอียดอะไรปลีกย่อยอะไรมากมายนะคะ ปรากฏว่าวันนี้นะคะ วันจันทร์เราขึ้นมาสวนแต่เช้านะคะ ก็เป็นว่าต้นกระหล่ำของเราเป็นแบบนี้ค่ะ ก็เหมือนต้นกระหล่ำของเราโตนะคะ เหมือนต้นโตนะคะ แล้วก็ จริงๆแล้ว ตรงหัวของกระหล่ำไม่เหลือแล้วนะคะ เพราะว่าหนอนกัด หนอน ใยผักนะคะ กัดกินซะแบบเละเลยค่ะ แล้วคราวนี้เราไม่มียาคูขึ้นมานะคะ เพราะว่าเราต้องผ่านเขาหลายลูกเลยนะคะ กว่าเราจะถึงสวนของเรานะคะ เราไม่มียาคูขึ้นมานะคะ แล้วก็คราวนี้ก็นึกได้นะคะว่า เราเคยซักผ้านะคะ ซักผ้าเสร็จแล้ว แล้วน้ำที่เหลือจากการซักผ้าเราราดต้นไม้แล้วมันจะทำให้ต้นไม้มันสวยขึ้นนะคะ เราก็เลยทดลองนะคะ ค่ะ เราทดลองในการเอาผงซักฟอกนะคะ เราเอาผงซักฟอกนะคะ มาใส่ เอาผสมกับปุ๋ยคอกนะคะ เราเอาผสมกันก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเอาผงซักฟอกใส่ลงไปเฉยๆเนี่ย มัน จะทำให้ต้นพืชของเรานั้นตายไปนะคะ ก็เลยต้องเอาผงซักฟอกผสมกับมูลสัตว์นะคะ ก็คือปุ๋ยคอกของเรานี่เองนะคะ ก็ลองเอามาผสมกัน แล้วก็เอามาลดดูนะคะ เพราะว่า ตรงนี้ก็ยังไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าจะมีสารตกค้างหรือเปล่านะคะ จากผงซักฟอกนะคะ แต่ว่าเราเอาผสมกับ มูลของ ปุ๋ยคอกแล้วเราก็เอามาลดนะคะ ปรากฏว่ามันไปแล้วค่ะ อันนี้ตัวจริงเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือระยะเวลาประมาณ 10 นาทีนะคะ ตัวนี้ไปแล้วนะคะ คือหนอนใยผักเขาทำรังไว้แล้วก็เยอะแยะเลยนะคะเยอะแยะเต็มหมดเลยนะคะ ก็คือถ้าปลูกในปริมาณเยอะๆนี่คือเราเอาไม่ไหวแน่นอน ถ้าเราไม่ใช้สารเคมีนะคะ แล้วเราก็มาทดลองดูนะคะเราต้องไปศึกษาอีกทีนึงนะคะ ว่าผงซักฟอกมันจะเป็นอันตรายต่อร่างกายเราไหมแต่ตัวนี้ก็คือเราลองทำดูค่ะ ก็คือเราเอาผงซักฟอกแบบยังไม่ได้ซักผ้านะคะผงซักฟอกใหม่ๆนะคะ ก็มาผสมกับ มูลปุ๋ยคอกนะคะ แล้วเราก็เอามาราดนะคะราดทุกต้นเลยนะคะ แล้วก็มันก็เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะสังเกตต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะให้น้ำต่อนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ให้น้ำก็คือปริมาณความเข้มข้นของผงซักฟอกมันอาจจะ สูงไปแล้วมันอาจจะทำให้ต้นกระหล่ำของเราตายนะคะ เราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีสารตกค้างหรือเปล่านะคะ แต่ตัวนี้ก็คือเราทำขึ้นมาเพื่อทดลองนะคะ แล้วก็ดูว่ามันจะได้ผลไหม แล้วเราก็จะไปดูส่วนผสมของสารเคมีอีกทีหนึ่งว่ามันจะเป็นอันตรายต่อร่างกายไหม หรือว่ากี่วันที่มันจะย่อยสลายไปนะคะ แล้วก็เป็นผลให้มันเกิดปฏิกิริยากับ ผิวหนังของตัวหนอนนะคะ ก็คือหนอนพยายามที่จะหาทางเหมือนคล้ายๆกับผิวเราที่โดนเกลืออย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะปวดแสบปวดร้อนนะคะ เพราะตัวที่ทนไม่ได้ก็ไปแล้วนะคะ ก็แน่นิ่งไปแล้วนะคะ ค่ะ ดังนั้นนะคะ ตัวนี้เป็นการทดลองนะคะ ยังไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าเราอยากรู้เราต้องลอง แล้วก็มาดูอีกทีหนึ่งว่า ตัวผักของเรามันจะเป็นยังไงในอนาคตนะคะ ก็คือหลังจากนั้นเราก็จะให้น้ำแล้วก็ให้ปุ๋ยไปตามปกติ ถ้าสมมติว่าเจอหนอนใยผักเราก็จะใช้วิธีนี้ต่อไปนะคะ ก็คงจะ ยกเลิกการใช้ยาคูไปก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าใช้ยาคูจริงๆแล้วมันก็ไม่มันต้องใช้เวลานะคะ ก็คือรุ่นนี้ก็คืออาจจะท้องอืดแล้วก็ตายไปนะคะ แต่ว่ารุ่นใหม่ก็จะมาอีกก็ 2-3 วันทำที 2-3 วันทำที มันก็ไม่คุ้มทุนนะคะ ดังนั้นนะคะ ส่วนที่จะเป็น ตัวนี้มันอาจจะช่วยได้นะคะ แต่ว่าต้องดูที่ ส่วนประกอบของสารเคมีของผงซักฟอกนะคะ ว่าเป็นอันตรายต่อสุขภาพไหม แล้วถ้าสมมติว่าใช้ไปกี่วันถึงจะบริโภคได้นะคะ เราต้องศึกษาดูอีกทีนึงก่อนนะคะ แต่ที่แน่ๆนะคะ พอเราฉีดไปนี้หนอนมีปฏิกิริยานะคะ ดิ้นรนนะคะ ก็มีบางส่วนที่ ไม่อยู่แล้วนะคะ ก็คือ เราก็เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะคะว่า ต่อไปนี้คือเราจะทดลองที่ผงซักฟอกอย่างเดียวนะคะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นวิธีที่ลองน่าศึกษาดูนะคะ ว่าต้นกระหล่ำชุดนี้มันจะเป็นยังไงนะคะ นี่หนอนใยผักนะคะหนอนใยผักนะคะ ทดลองหลายๆวิธีเลยค่ะ ที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้ผลที่เป็นที่น่าพอใจสำหรับเรานะคะ แต่ตัวนี้ก็คือเราทดลองอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไงค่ะ แล้วก็มาดูว่าผลในอนาคตว่าต้นกระหล่ำชุดนี้ของเราจะเป็นยังไง